ทุกคนชะตาชีวิตเดินมาจากภูมิภิรมย์ใช่ไหมเมื่อกี้เราเห็นต้นลั่นทมอะฮะเห็นไหมสีสวยๆชมพูเราก็ข้ามไปฝั่งนู้น พอข้ามไปฝั่งนู้นเสร็จใช่ไหมเราก็เดินไปทางนั้นเลยก็เลยทำให้เลยร้านเฮือนลาบต้นธงร้านนี้ ที่เราหมายตาเอาไว้ว่าจะมากินร้านนี้ไงก็เลยเดินเลยเข้าไปถึงเทคนิคลำพูนก็เลยเลยร้านนี้ไปเลยอ่ะเสียดายมากต้องเดินย้อนกลับมาเป็นกิโล เนี่ยฮะต้นลั่นทมทำพิษทำให้เราเดินเลยอยู่ตรงนี้เอง นี่ฮะทุกคนภูมิภูรินเห็นวัดไหมวัดสันต้นธงใช่ไหม ก็เห็นลั่นทม <laughs> ก็เดินถ่ายเลยร้านไปนู้นนะร้านอยู่ตรงนี้เองทุกคนจ๋าไม่ได้หายไปไหนนะจ๊ะ ดวงชะตาให้เราได้หลงทางค่ะเฮือนลาบต้นธงดูทุกคนจ๋านั่งนี่ฮะร้านในดวงใจของเรา อ่ะดูชัดๆทุกคนห้ามหลงนะใครมาลำพูนต้องมาร้านนี้นะห้ามเลยไปไหนนะฮะ นี่ฮะ บรรยากาศถนนลำพูนป่าซางตรงข้ามกับต้นลั่นทมสวยๆสองต้นทำให้เราเลินเลยไปเลย ทุกคนเรานั่งด้านนอกนะฮะหวังว่าคงปลอดภัยนะฮะเพราะรถมาฮะอันนี้ อาจจะต้องระวังนิดนึงแล้วก็สวดมนต์ไปด้วยฮะทุกคน นั่งด้านในก็ดีนะฮะ จะมีโต๊ะด้านในจ้ะ ทุกคนมาลำพูนต้องมาเส้นลำพูนป่าซางเลยเทคนิคลำพูนมาไม่ไกลระหว่างทางก่อนจะถึงภูมิภิรมย์ที่พักตรงวิไลสงฆ์นะฮะนี่ฮะน่าทานมากนี่เป็นซี่โครงต้มซี่โครง เห็นไหมหอมมากเลยแกงเหนือแท้ๆเจ้า เดี๋ยวขอชมขอชิมนะฮะ อร่อย สะใจ อ่ะอันนี้ลาบหมู กับข้าวเหนียวแท้ๆข้าวเหนียวเขี้ยวงูใช่ไหมจ๊ะ นุ่มๆร้อนๆค่ะทุกคนจ้า รสชาติรสมากทุกคนเขาบอก คุณแม่ นี่ อยู่กับตัวจริงเสียงจริงอร่อยมาก
จริง
จะถามว่า สาขาเดียวเฮือนลาบต้นธงอยู่เส้น
ลำพูนป่าซาง
ลำพูนป่าซางก็ไม่ไกลจากการไฟฟ้าไม่ไกลจากเทคนิคลำพูนเนาะ
ค่ะใช่
หาเสิร์ชได้เลยค่ะนี่ค่ะแซ่บมากสะใจสะใจอีหลีไหมถ้าเกิดเป็นเหนือ
โอ้ไม่
เขาใช้คำว่าอะไรเขาพูดว่าอะไรอร่อยอีหลีอร่อยมากอ่ะ
จะ ลำแป๊ะแป๊ะเจ้า
ลำแต่แต่ทุกคนนี่ฮะ
ลำแป๊ะแป๊ะเจ้า
ลำแต่แต่เจ้าแล้วก็เส้นนี้ไปป่าซางไปลีมีสองแถววิ่งเนาะ
ค่ะมีสองแถวมีรถเมล์
แล้วก็ภูมิภิรมย์ภูมิภิรมย์ที่พักหรูเลิศมากเมื่อกี้จะบอกคุณแม่ว่าอยากรู้เรื่องงานที่เดือนหน้ากันยาเขาจะมีทุกปีงานสลากเป็นยังไงคุณแม่เป็นเหมือนกับเขาทำเป็นเสาประดับอะไรเงี้ยเหรอฮะ
มีเป็นงานสลาก งานสลาก เดือนหน้า ค่ะ
ผู้หญิงทำหรือผู้ชายทำ
ใช่
หรือว่าทำไม่จำกัด
ทำ ก็ทำแล้วทีนี้ก็เป็นสลากย้อมอะเนาะ
ย้อมสีย้อมอะไรเป็นสีสันเนาะ
ย้อมเป็น พุ่มใหญ่ๆ
ประจำปี
ค่ะ
นะจัดทุกเห็นในรูปสวยคือแบบอยากให้ทุกคนมาเที่ยวงานพระธาตุหริภุญชัยใช่ไหมก็จัดที่นั่นแล้วก็ออกร้านไม่มีออกร้านอะไรด้วยไหมมันน่าจะเป็นงานใหญ่อยู่แล้วแหละ
ใช่ที่พระธาตุ มีก็มีเป็นงานใหญ่อยู่แล้ว
แล้วก็งานอะไรอีกคุณแม่ถ้าเกิดมาลำพูนนอกจากงานลำไย
ลำพูนงานลำไยแล้วก็อะไรอ่ะ ตอนนี้ไม่
กระทงกระเทียมป่าซางเขาก็มีงานเกี่ยวกับผ้าฝ้ายเสื้อผ้าใช่ไหม
มีอะไร อ้าวปะ ใช่ผ้าฝ้ายบ้านดอน
บ้านผ้า
หลวงอ่ะเออเขาน่าจะมีเป็นเขาจะทำเกี่ยวกับผ้าโดยนั่นเลยเป็นหมู่บ้านเลยอะค่ะ
เป็นผ้าบ้านดอนเหรอฮะ เป็นหมู่บ้านทำทอผ้าย้อมผ้าแล้วถ้าเป็นอำเภอลีอะคุณแม่
อำเภอลี้นี่แม่ไม่ค่อยไป
แต่เขาดังนะอำเภอลีอ่ะ
ดังดังดังแต่ไม่ค่อยได้ไป
ก็ไปทางนี้ฮะทุกคนแล้วเข้าเมืองไปตรงนี้ก็ประมาณไม่ถึงกิโลทุกคนพระนางเจ้าจามเทวีกษัตริย์หญิงเนาะ
ค่ะค่ะสัตว์
ที่เราอาจจะแบบโอ้โหท่านเก่งมากเคยอ่านประวัติท่านท่านสวยนะ
ใช่ สวย
สวยเป็นที่หลงรักของเจ้าเมืองผู้ชายใดๆแล้วก็ออกรบเป็นนักรบด้วยนะเห็นว่ารบกับผู้ชายชนะแล้วก็เห็นว่าสวยคิ้วนี่โก่งเป็นคันธนูจมูกเนี่ยแล้วก็หน้ารูปไข่ที่เขาแบบบรรยายความสวยงามของพระองค์ท่านน่ะแล้วก็ความเก่งความฉลาดใดๆอ่ะเนาะแล้วก็ชาวไทยก็รู้จักแล้วก็อนุสาวรีย์ของท่านน่ะไม่ได้มีแต่ที่ลำพูนนะเห็นว่า
มีหลายที่ค่ะ
มีหลายที่นะลำปางก็มีใช่ไหม
ลำปางก็มีนะคะลำปางก็รู้สึก
เห็นไหมคุณแม่ไม่เดี๋ยวขอแซบต่ออร่อยมากมัวแต่เมาฮะ สะใจมากคุณแม่
มันเหนียวใช่ไหมอ่ะมันไม่เปื่อยเหรอ
ไม่เหนียวไม่เหนียวเพียงแต่ว่า มันไม่ได้เปื่อยซะทีเดียวแต่อร่อยไงถ้าเปื่อยเกินมันก็ต้องต้มนานใช่ไหมคุณแม่มันก็ตามการต้มอะฮะ
อ๋อใช่ค่ะใช่
ไม่เหนียวคุณแม่ไม่เหนียว
ค่ะ
กำลังว้าย กำลังดีค่ะทุกคนเพราะว่าถ่ายไปแล้วก็
เดี๋ยว
ตักไปมันก็เลยแบบ นิดนึงค่ะ ไม่ไงไหนๆโอกาสมาแล้วใช่เพิ่งเช็คอินเมื่อวานแล้วก็
นี่เพิ่งมาเหรอเพิ่ง ได้มาอยู่อ๋อ
ไปเชียงใหม่มา3 คืนก็ไปเจอร้านอร่อยอร่อยแกงใต้ก็บอกให้ชาวโลกรู้ช่องนี้เป็นช่องที่แบบง่ายๆบอกต่อสิ่งดีๆท้าทายความสามารถท้าทาย
อ๋อ
ทุกสิ่งอย่างที่เราเจอว่าเรามาลุ้นกันว่าไปที่ไหนจะเจออะไรดีอะไรอย่างเงี้ยฮะวัดไหนดีทะเลไหนสวยที่พักไหนเลิศบริการล้ำเลิศเราก็จะบอกต่อแต่ที่ไหนไม่ดีเราก็ไม่ไป ที่ไหนไม่ดีเราไม่ไปเหยียบอารมณ์อย่างเงี้ยเพราะบางที่คุณแม่บอกตรงๆนะ เขาจะแบบเห็นว่าช่องเราเป็นช่องเล็กๆนึกออกไหมฮะเขาก็จะรังเกียจก็มีหลอกดูช่องก็มีแล้วก็
ไม่หรอก
แต่อย่างของคุณแม่ที่
ก็มาคุยกันก็ได
น่ารักมาก
้
น่ารักมากที่ให้เราได้โอกาสบอกต่อร้านอร่อยอร่อยแบบนี้ต้องบอกต่อเพราะถึงแม้คุณร้านจะปังแค่ไหนถ้าคุณไม่บอกต่อนะบางทีอ่ะความเป็นสิริมงคลไงมันเป็นการบอกต่อประชาสัมพันธ์อ่ะทุกคนป้อนค่ะทุกคน
ข้าวเหนียวไม่มีหรือเปล่ารู้ถามคุณนาย คุณนายข้าวเหนียวมีอยู่ไหม อันเนี้ยอร่อยนะเนี่ยผักสดๆนี่ยอดกรอบ
ผักสดๆมะกอกอร่อยหมดเลย สดๆมาเลย
เออไว้สมุนไพร
สดๆอันนี้ภาคใต้ก็มีกินกับขนมจีนไงเขาเรียกยอดหมุย
อ๋อเหรอ ผักอะไรนะ
ยอดหมุย
ยอดหมุย
ยอดหมุยกินกับขนมจีนน้ำยาปักใต้อร่อยมาก
อ๋อ อ่า
ไม่นึกว่า ภาคเหนือจะมี
มีแล้วเพื่อนเราก็ไม่รู้จักแล้วกินกับลาบ
เป็นสมุนไพรมะกอกยิ่งอร่อยใหญ่เลยค่ะ
มียอดกอกเขาเรียกยอดกอกกินกับลาบหมูอร่อย
เลิศ เนี่ยเฮือนลาบต้นธงทุกคน แล้วก็บอกว่าสันต้นธงทำไมต้องมีสันนะสันคืออะไรฮะ
อ่าสันเป็น ไม่รู้เหมือนกันนะแม่ก็เป็นคนเชียงรายเนาะ
ภาษาเหนือ นะ นี่ครับทุกคน ทางสบายสบายยามเย็นกำลังมุ่งหน้าภูมิภิรมย์นะครับ โอ้ดูต้นจามจุลีทุกคนต้นก้ามปูต้นไม้ประจำจังหวัดลำพูนก็คือก้ามปูแดงก้ามปูแดงด้วยนะ แต่ที่ต้นก้ามปูยักษ์ใหญ่มากอยู่ตรงเยื้องๆกับสถานีตำรวจภูธรลำพูนอยู่ในโรงเรียนสันป่าธงเลยทุกคน เดินอีกนิดเดียวเห็นไหมมีป้ายวิไลสงฆ์จังหวัดลำพูนนะฮะมจรลำพูนครับ ถ้าเป็นดอกไม้ ประจำจังหวัดลำพูนคืออะไรครับ ดอกทองกวาวว้ายรถ หอนี่สวยมากเลยอ่ะ เขาเรียกหออะไรฮะ หอพระ มุ่งหน้าไปทางนี้นะครับก็จะไปป่าซางเพราะว่าเป็นถนนลำพูนป่าซางครับทุกคน ทุกคนเครื่องนี้เต็มไปเรียบร้อยแล้วฮะตัดไปตอนไหนไม่รู้พูดอยู่คนเดียว เมมเต็มต้องไปนั่งลบใหม่เพราะว่าตอนถ่ายก็ไม่ได้โพสต์หมดเก็บเอาไว้ไม่มีเวลาโพสต์บ้างแล้วก็นู่นนี่นั่นบ้างในแต่ละวันถูกไหมฮะมันก็เลยทำให้ถ่ายไปแล้วเมมก็เต็มเลยนี่ฮะตัดไปแล้วไม่เป็นไรก็มีช่องนี้ต่อเอาเป็นว่าเมื่อกี้พูดช่องนั้นบอกว่าทำไมถึงเลือกลำพูน ต้องที่นี่อะไรเงี้ยก็ต้องบอกก่อนว่าเป็นความเขาเรียกว่าเป็นเมืองบุญนะลำพูนไม่ใช่ว่าใครจะมาได้แล้วก็ตั้งใจมาทุกคนเพราะบางคนเนี่ยเมืองนี้เป็นเมืองผ่านบ้างเป็นเมืองรองบ้างถ้าคิดแบบนั้นเนี่ยคุณจะไม่มีวาสนาโชคดีที่มาเยือนสิ่งดีๆเพราะที่นี่เป็นแหล่งวัฒนธรรมที่เป็นสืบสานมาเป็นเมืองล้านนาเชียงใหม่ลำปางจนถึงปัจจุบันเพราะเจ้าพระนางเจ้าจามเทวีเนี่ยเป็นหน่อเนื้อกษัตริย์หญิงองค์แรกด้วยซ้ำที่มีเชื้อสายสืบทอดเป็นกษัตริย์7พระองค์ฮะที่เป็นเจ้าเมืองเชียงใหม่ลำปางจนถึงปัจจุบันนะฮะแล้วก็ คือพูดแล้วเนี่ยก็อยากให้ทุกคนมาเที่ยวอยากให้ทุกคนมาเยือนเมืองศักดิ์สิทธิ์เมืองที่งดงามพระธาตุหริภุญชัยมาสักการะนะครับพระนางเจ้าจามเทวีกษัตริย์หญิงองค์เดียวของเมืองล้านนาของไทยนะครับนี่ฮะบรรยากาศทุกคนตรงนี้ฮะจะเป็นภูมิภูรินทร์ว่าจะพูดเนาะเดี๋ยวมันจะตัดอีกอ๋อเขามีงานอะไรอ่ะทุกคนจ๋า ที่นี่จะเป็นวิทยาลัยสงฆ์สามารถมาเรียนภาคปกติมีคณะตรีโทเอกได้ครุสงฆ์ครุศาสตร์สังคมศาสตร์ด้วยทุกคนอาหารเช้าอร่อยมากที่พักปังมาก เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะทานอาหารเช้าที่โรงแรมแล้วก็ ไลฟ์สดใช่ไหมเราทำงานนุกนิกนุกนิกไปแล้วก็จะหาโอกาสไปแซบในเมืองเพราะพรุ่งนี้จะมีถนนคนเดินด้วยนะฮะทุกคนทุกวันศุกร์ แล้วเจอกันนะ สำหรับคลิปต่อๆไปทุกคนดูสิ เนี่ยบึงห้ามจับสัตว์ตรงนั้นจะเป็นใต้ต้นก้ามปูจามจุรีฉามฉา ก็จะมีปลาเยอะเลยฮะตอนนี้หน้าหนองน้ำนะฮะก็จะมีปลา ไปออกทางรูอะฮะเรียกว่าท่อระบายก็จะไปรวมตัวกัน นี่ฮะบรรยากาศ โอเคนะ